ว่าไงคะ
ทำไมน้ำไม่ได้
มินน้อยจะไปไหนคะ
ก็ก็ก็
กลับกกอก
ไปขึ้นทางแม่ไปขึ้นทางแม่
อ่ะพูดใหม่สิมินน้อยจะไปไหนคะ
ก็ก็ก็
กลับกกอกโอ้ยเบดาก็คิดถึงแย่เลย อ๋อนาเดียก็กลับแล้วก็มากลับมาพร้อมกับพี่แนนบ่ลูก ค่ะ โอ้มินน้อยสาวๆกลับกกอกกันแล้วดีใจไหมลูกบ๊ายบายหน่อยเร็ว
เอาลูกค้าหนูด้วย
เอาอะไรคะ อ๋อเอารองเท้าหนูด้วย โอ้ยจะไปไหนไปกกอกแล้วไปหาใครคะ ไปหาเบี้ย เบิกเนื้อลูกไข่อีแม่ไว้อยู่นี่ โอ้มินน้อยกลับกกอกแล้วดีใจไหมลูกดีใจไหม ดีใจไหม ดีใจไหมเอ่ย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ไม่ไม่มัดผมเลย โอ้วันนี้มินน้อยจะกลับกกอกแล้วนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็คงจะเดินทางกันแต่เช้าเนาะ ไปผ้าป่านะคะผ้าป่า วัดภูกำพร้านะคะ
เอ๊ะ
ฮะ อะไรนะ
กกกไปหาพี่จอย
กลับกกอกไปหา ไปหาใครนะ
ไปหาพี่จอย
ไปหาเบ๊ะจ่อยแล้วจะกลับมาไหมมินน้อยจะกลับมาไหม
จอย ไม่กลับ
ไม่กลับเลยเหรอ
ใจ
โอ้จะอยู่กกอกเลยเหรอ
ใจ
เอาไม่คิดถึงป้าแตนเหรอ
ไม่ใช่
ไม่คิดถึงลุงพลเหรอ อืม โอ้
รับจะให้หนูหน่อย
ฮะ
ให้หนูหน่อย
แกะให้หนูหน่อย นาเดียก็เดินทางก่อนนะคะเนาะนะคะน้องนาเดียเนาะ
หนูหน่อยหนูกิน
หนูจะกินเหรอลูก อ่าไปแล้วนะคะ เดินทาง
หนูหนูหนูเอา
กลับ แล้วเดินทางก่อนนะคะเนาะโอ้ยมินน้อยดีใจมากเลย อ่ะปิดประตูแล้วนะบ๊ายบาย เดินทางก่อนนะคะแอดมินเดินทางก่อนเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะไปผ้าป่านะคะที่วัดภูกำพร้าบ้าน มะนาวนะคะพรุ่งนี้เราก็คงจะเดินทางไปพร้อมกับลุงนะคะเนาะไปพร้อมกับลุงป้านะคะ ให้แอดมินเดินทางกับน้องนาเดียน้อง ฟางเดินทางก่อนนะคะ มินน่าจะไปไหนลูก
หนูไม่มีรองเท้า
ฮะ
หนูไม่มีรอง
หนูไม่มีรถหนูไม่มีรถ
หนูไม่มีรองเท้า
รองเท้า
อ๋อหนูไม่มีรองเท้าก็เลยไม่ได้เดิน แล้วมินน้อยจะไปไหนคะวันนี้
บ้าน
ไปไปที่ร่มลูกไป ไปย่างไปโหม อ๋อไปร้านก๋วยเตี๋ยวไปกินข้าวไปลูกไปไปกินข้าวป่ะ
ขอเงินได้ไหม
ฮะ
เอาเงินไหม
เอาเงินลำเดี๋ยวเมื่อวานนี้จ้ะ
อยู่นี่เหรอเอามากัน เลย จะเอาไว้ซื้อของวันเกิดเด็ก
วันเกิดเด็กมาเลย
พี่ซี
วันที่สี่เอ้าเด็กก็ยังมานี่เหมือนบ่
ก็เด็กเราซื้อเป็นของตัวเองไง
อุ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้้ว
มาแล้ว เอ ยมาแล้ว
คนสวยกินข้าวหรือยังคะ
คนสวยมาแล้ว เอออ่ะ
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่งก่อนลูกแป๊บหนึ่งก่อนอ่ะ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 จะได้เย็นเย็นลูกจะได้เย็นเย็น
เออ
อ่ะดูก่อนดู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 ก่อน
เอาไหม มาเนี่ย
กินข้าวหรือยังลูกกินข้าวหรือยัง กินข้าว
วันนี้มาแบบผมสยายเยย
เออมาแบบสบายสบาย
ไปซ้ำหนึ่ง อุ้ยโทนขาวคัดเนื้อกันเหรอคะ น้องขาวกันเหรอคะอ่ะ
โอ้ ขาวกันทั้งสามเลย
เอา เอาเอาเร็ว
ไม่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 กินข้าวกินข้าว
อะไรแวะแวะอะไรแวะแวะ น้ำแดง น้ำแดง
เวะ
ดื่มน้ำแดงก่อนน้ำแดงก่อน
แวะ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 
พี่อัน
ไปกินข้าวปะลูกไปกินข้าวปะ
ไหนเมื่อคืนเมื่อคืนรอเมื่อคืนรอว่า
น้ำแข็งใส่เอา
เมื่อคืนรอว่าไหนว่าจะไปเล่น
พี่อันขายน้ำแข็งสายสองถ้วยนะคะ
ไปลูกไปทำน้ำแข็งใส่สองถ้วยไป
ทำน้ำแข็งใสสองถ้วย
ส่งเร็ว เมื่อกี้แม่ขายไปแล้วไป ไปเร็วเร็วเร็ว
ไปมีน้อยกินข้าวปะ
เดี๋ยวนู่นเห็นไหมใคร
ไม่น้อยวันนี้จะไปไหนคะ
ใคร นั่นใคร
อืม
นั่นใครนู่นใคร ใคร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 
อ๋อนึกว่าไปแล้ว
อ่าไปแล้ว
ไม่เขาไป
อร่อยไหมเสือ
แซ่บไม่ต้องปรุง
แซ่บไม่ต้องปรุงจริงเมื่อวานนี้ค่อยก็ซดน้ำหมดเลยไม่ต้องปรุงเลย ใส่แค่พริกอย่างเดียวอันนี้อันนี้คืออะไรเ
ใช่
โอ้
กาเหลา
เกาเหลา
น้อยใจ
อ๋อ
ไหนน้องโอโอโอมามามา
โอ้เกาเหลากับข้าว
ไม่โอไม่โอแล้วไม่โอแล้ว
โอ้เสือก็กินง่ายนะ
ก็อร่อย อร่อยจริงๆวันนี้
อร่อย ไม่โอแต่โดนอุ้มนะคะ ไม่โอแต่โดนอุ้มนะคะตอนนี้
บ้านกี่โมงกลับบ้านกี่โมง
มินน้อยนะคะไม่โอแต่โดนอุ้มแล้ว
เอา
ผ้าห่มที่ไหน อ๋อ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 เดี๋ยวไปเอาให้
เอามา
ผ้าห่มลูกผ้าห่มเจ็ดสีมันนะมันอยู่สิเลย
ผมก็ไปห้องแล้วเดี๋ยวก็ไปห้องแล้ว
อยู่ห้องบ่
เออ
อ๋อมาดูน้ำแข็งใสนะคะสองสาวขายน้ำแข็งใสนะคะเย็นเย็นนะคะ โอ้ เมื่อตอนนี้มารู้บ่
หาเออเนี่ยเยอะ ผมมาเสร็จแล้ว
บ่
ขอเงินนะ
มาจากบ้าน
หาน้ำมันรถอันนี้แล้วก็ หาขนม
ค่าน้ำมันลดร้อยหนึ่ง เมื่อเราไปหายายเลยเด้อ
เอาสามร้อย
อืม
สามร้อย
ถือคนละถ้วยลูกถือไปช่วยพี่เขาหน่อย
หรือก็ได้
เอาเหรอ
เพราะมันกินน้ำทางนะ
เอาทำไมได้อะ
อ่ะเดินทางปลอดภัยหลานเอ้ยบ๊ายบายโอ้มันได้มีเฮอบาย
บายบายเออเออซุกไว้เออซุกไว้ไม่ให้บายไม่ให้จับเด้อเพิ่นสิเพิ่นสิไปหาเบะเพิ่นแล้ว
โอ้ย
<laughs>
ลืมแล้วบ่
โอ
ย้อนยุคเต้นย้อน้ยุคเพอเฉยจ้าในเด้อ
ย
เดมินเด้อคุณเปทีเด้อ
บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อน
บายบา
เอ
จุ๊บด้วย
ย
อโชคดีลูก
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเอ้ย
จุ๊บจุ๊บ
ใช่
ดีใจจะได้กลับกกอกแล้ว
ฮะ เออนี่โรมผลไม้ก็อยู่หันละเด้อกระเด็ดถุงเพื่อสู่ผู้ละถุงละ อืมมัดไว้แล้ว
เดินทางปลอดภัยนะ
ไป
เดินทางก่อน
ตามหลังไป แถมไปสองสองนาง
<laughs>
หนึ่งห้าสามเก้านะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดินทางก่อนแล้วนะคะแอดมินนะคะ เพราะว่าแอดมินเปรี้ยวนั้นอยู่ที่บ้านมะนาวนะคะ ก็ต้องกลับไปเตรียมนะคะ เตรียมงาน เตรียมอะไรนะ เพราะว่าจะไปทอดพระป่าพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โอ้โห เอฟ ซี มาแล้วหนึ่งรถตู้นะคะ ทัวร์ลงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาแล้วหนึ่งรถตู้นะคะ
โอ้มาเต็มคันเลย มาเต็มคันเลย แน่นแน่น ฮะไปเดี๋ยวพี่ถ่าย